Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาตำส้มตำใส่ตะลิงปิงนะคะ พี่อ้อยขอตำพริกกับกระเทียมก่อนนะ ตำไทยนะคะ ใส่ตะลิงปิงเลยนะคะ ตำก่อนเลยนะคะ ทานกับน้ำปลาหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยทำคลิปแล้วเนาะ ทานหมดไปจานนึง ประมาณนี้เลยนะคะ ใส่ซีอิ้วขาว น้ำเชื่อมนะคะ พี่อ้อยไม่ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานเนาะ พี่อ้อยทำมะละกอไว้ครึ่งลูกนะคะ เยอะมากๆ ชิมหน่อยเนาะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ เปรี้ยวไม่มาก เดี๋ยวขอเติม แล้ว ตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้ว พี่อ้อยใช้ครกไม้ตำเนาะตัวน้ำตัวอะไรเขาก็จะซึมเข้าไป ในครกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำตะลิงปิงใส่ ต้มตำตำไทย <laughs> ขอโทษค่ะตำไทยนะคะตำไทยมะละกอใส่ตะลิงปิงนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ